พูดถึงช้อปปิ้งพูดถึง ซื้อของเนี่ยนะฮะ ไม่ได้พูดถึงนาฬิกามาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ วันนี้จะแวะไปดูนาฬิกา ยี่ห้อ Roger Dubuis นะครับ Roger Dubuis เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ไม่ต้องมีพรีเซนเตอร์นะฮะไม่ต้องมีรีวิวคือมันของดีคือ เมื่อเช้าผมก็พูดแซวไง เหมือนกับว่าถ้าเป็นไฟเซอร์เนี่ยมันไม่ต้องมีรีวิวไม่ต้องมีการเชิญดารานักแสดงมาฉีด เพราะว่ามันเป็นไฟเซอร์ก็เหมือนกันนะฮะถ้าเป็น Roger Dubuis เนี่ยนะฮะ มันก็ระดับเดียวกันหรือไม่เหนือไปกว่าปาเต็กฟิลิปด้วยซ้ำไปเนี่ย ไม่ต้องมีพรีเซนเตอร์คือนักบาสเกตบอลระดับไมเคิล Jordan หรือระดับสกอตตี้ Pippen ที่เขาใส่เนี่ย เขาใส่โดยที่เขาไม่ได้โชว์เขาไม่ได้โอ้อวดด้วยซ้ำไปคือเขาใส่เลยอ่ะ MJ เขาใส่เลยเรือนเนี้ย เรือนที่ MJ ใส่เนี่ยนะฮะโอ้โห มันเทพไปกว่านี้มีอีกไหมทั้ง Jordan และ Pippen ใส่ที่เขาเลือกใส่โดยที่ไม่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Roger Dubuis เนี่ยนะฮะ Excalibur Spider Pirelli Double Flying Tourbillon อีกเรือนนะฮะ Mr. Scottie Pippen Excalibur Double Flying Tourbillon ผมก็ไม่รู้ว่าเรือนไหนมันราคาสูงกว่ากันแต่ว่าผมรู้ว่าไมเคิล Jordan เนี่ยยังมีทรัพย์สินสะสมเยอะกว่าสกอตตี้ Pippen เพราะว่า ในจังหวะที่เซ็นสัญญาเนี่ย Pippen เสียเปรียบตลอด Pippen เซ็นสัญญากับชิคาโกบูลส์ตั้งแต่ตอนที่ตนเองยังไม่ได้เป็นออลสตาร์เลย พอหลังจากเล่นเก่งแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วเนี่ยนะฮะอยากจะเจรจาเพิ่มรายจ่ายเพิ่มรายได้กับตนเองก็ไม่มีโอกาส ทั้ง Jordan และ Pippen ใส่ Roger Dubuis สุดๆเลยฮะอันนี้เขาแคปภาพมาจาก Last Dance นะ ไม่ต้องไปดูใน IG นะฮะคนยุคโบราณยุคดั้งเดิมเขาไม่มานั่งโพสต์ IG show off นู่นนี่ Roger Dubuis ฮะคือถ้าเปรียบเทียบในเชิงว่าเปรียบเทียบกับวัคซีนเนี่ยนะ Roger Dubuis นี่คือยิ่งกว่าไฟเซอร์ฮะ